สวัสดีครับผู้เข้าอบรมทุกท่าน อันนี้ก็เป็นการฝึก แบบฝึกหัดหนึ่ง โดยที่ท่านยังไม่ได้เข้าไปเรียนในซูม เป็นคลิปที่ส่งมาให้ท่านทำแบบฝึกหัด ก็คือทุกท่านจะต้องถ่ายทำ คลิปวิดีโอ1คลิปนะครับเราเรียกว่าแต่ละครั้งที่เราสตาร์ทและ stop เราเรียกว่า1ช็อต ทุกท่านจะต้องถ่าย3ช็อตคือ1แนะนำชื่อ 2 แรงบันดาลใจ 3 เมื่ออบรมเสร็จแล้วท่านจะเอาไปทำอะไรอันนี้มี3หัวข้อนะครับ เดี๋ยวค่อยๆตามไปนะครับมันก็จะมีผิดบ้างอะไรบ้างเนี้ยแต่ผิดแล้วทำยังไงผมจะแก้ให้ดูนะครับ เริ่มต้นเมื่อจะเรียนรู้ท่านจะต้องมีขาตั้งกล้องนะครับ ขาตั้งกล้องนี่สำคัญยังไง 1 การสั่นไหว มันจะช่วยถ้าเราถืออย่างนี้มันจะสั่นไหวนะครับ นี่วิธีที่ ถ้าไม่มี เราก็ใช้ เชือกฟางนะครับ เชือกฟางนี่ใช้แทนขาตั้งกล้องได้ ก็โดยการ มัดให้แน่นนะครับ มัด แต่อย่าให้ไปถูกปุ่มสวิตช์นะครับ จากนั้นก็ลองดึงดูว่าตึงไหม เพราะเดี๋ยวมันจะร่วง ร่วงแล้วก็ทำให้อุปกรณ์เราเสีย ผูกเป็นเงื่อนกระตุกไว้ก็ได้ อย่าให้โดนปุ่มนะฮะเราก็ใช้เท้าของเราเนี่ยเหยียบ ให้มันตึง ถ่ายแค่ไหนเราก็สมมุติว่าเราจะถ่ายเราจะแพนซ้ายแพนขวา ภาพมันก็จะไม่ สั่นไหวนะครับหรือว่าถือไว้นานๆเนี่ย เราหายใจมันก็จะสั่นงั้นก็ ถ้าดึงตึงไว้อย่างเงี้ย มันก็จะไม่สั่นนะครับงั้นก็ลองไปทำกันดูนะครับ แล้วก็ผมจะค่อยๆ พาไปทีละขั้นตอนนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าแผ่นสเลด แผ่นสเลดนี่เอามีไว้ทำไม ในกรณีที่เราถ่ายทำผิดพลาด จะเดิน สมมติว่าเราสั่งคัดแล้วเนี่ย เราไม่ลบเทป ถ้าเป็นภาพยนตร์เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีรายละเอียดว่า โปรดิวเซอร์ คืออะไรนะฉากอะไร take ม้วนนี่เราไม่มีม้วนนะ วันที่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่เราไม่มีเราไม่ทำ เราก็จะใช้เสียงแล้วก็ใช้พูดเอาใช้นิ้วเป็นสัญลักษณ์นะครับ อันนี้เราก็ มาเริ่มกันเลยนะครับที่เห็นนั่งอยู่นั่นก็คือ สมมุติให้เขาเป็น ตัวท่านท่านต้องดูตัวอย่างนะครับว่า ภาพขนาดนี้เรียกว่าภาพอะไรฮะ ภาพ long shot ครับ ผมจะเริ่มแล้วนะครับ เริ่มว่าเนี่ยภาพขนาดกว้าง ที่มุมกล้องคือกล้อง2ให้เขาแนะนำชื่อ ผมก็จะเริ่มนับนะฮะ เทปเดิน 5 4 3 2
สวัสดีค่ะพิมมณีเมฆค่ะ
ครับ เขา นี่ผมเป็นการแสดงนะครับ ให้เขาพูดผิด เพราะว่า เพื่อเราจะให้รู้ว่าเราจะ ขึ้นต้นใหม่ยังไงนะครับเขาแกล้งพูดผิดนะครับ เห็นไหมสังเกตไหมว่าเขาสวัสดี ช่วงที่สวัสดีเราจะไม่ยกมือสวัสดีค่ะอย่างนี้นะครับเปิดรายการเราจะต้อง สมมติว่าเห็นหน้าเสร็จแล้ว เอามือลงแล้วถึงจะบอกสวัสดีค่ะนะครับ สวัสดีครับอย่างนี้นะครับ อย่าพูดพร้อมกันว่า สวัสดีครับ อย่างนี้มันมือกับปากจะบังกัน นี้ก็พร้อมครั้ง เราก็บอก อันนี้ก็บอกว่าเป็นเทคที่สองนะครับ เทคที่สองเราทำไง เราใช้นิ้ว เราก็บอกว่า แนะนำชื่อ เทคที่สอง 5 4 3 2
สวัสดีค่ะพิมมณีเมฆพยัพค่ะทำงานอยู่ที่สำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าค่ะ
คัด แต่อันนี้เขาไม่ได้พูดผิดนะครับอันนี้พูดถูกแล้วแต่เพียงแต่เราจะย้ายมุมกล้องเพราะเราจะเปลี่ยนช็อตเปลี่ยนมุมกล้องเปลี่ยนขนาดภาพ นี้เราก็ย้ายไปตำแหน่งกล้องอะไรฮะ ตำแหน่งกล้องหนึ่งคือไปทางซ้ายมือของเรา ผมจะย้ายนะครับ อันนี้ก็มาตำแหน่งกล้องหนึ่ง คือเมื่อเราจะเปลี่ยน เวลาไปตัดต่อเราจะไม่ใช้ขนาดภาพเท่ากันเอามาต่อกันนะครับหรือว่า มุมกล้องเป็นมุมเดิม แล้วก็ขนาดภาพเท่าเดิมเนี่ยเราเรียกว่าภาพจ้ำภาพกระโดดนะครับ เดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆผมจะไปสอนตอนที่เรื่องการตัดต่ออีกทีหนึ่งนะครับแต่อันนี้ก็เป็นเรื่องของการ ต่อจากที่แรกแนะนำชื่อ มาช็อตที่สองเราจะให้ แรงบันดาลใจนะครับจะให้เขาพูดถึง แรงบันดาลใจครั้งแรกเขาบอกไปแล้วว่าเขาชื่ออะไรทำงานที่ไหน ที่สองก็บอกแรงบันดาลใจอะไรถึงมาเรียนนะครับนี่ก็จะเป็นอะไรฮะเทคที่หนึ่งช็อตที่สองนะครับ พร้อมไหม เราก็บอกไปเลยนะครับคือในขณะที่เขาพูดเนี่ย ตอนนั้น กล้องสองเขาหันหน้าไปทาง กล้องสองใช่ไหมครับเนี่ยในลักษณะนี้เขาหันหน้าไปทางกล้องสอง เวลาที่ผมย้ายมากล้องหนึ่ง เราจะไม่ขึ้นต้นด้วยกล้องหนึ่งทันที ผมนับ5 4 3 2 1เสร็จแล้วเขาถึงจะเหลียวมาหาผมคอยดูนะฮะ ช็อตที่สอง take ที่หนึ่ง เนี่ย แรงบอกแรงบันดาลใจ5 4 3 2
วันนี้ดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการผลิตคลิป สื่อการสอนนะคะ หลักสูตรคลิป ผลิตคลิปจากสมาร์ทโฟนค่ะ
ครับ แล้วจากนั้นเนี่ยฮะ เมื่อเป็น มุมนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะย้ายกลับไปที่มุมเดิมเป็น long shot เราจะปิดรายการโดยที่ว่า เมื่อจบแล้วท่านจะเอาคลิปนี้ไปทำอะไรนะครับ ทำไมต้องย้ายไปย้ายมามากๆก็เพื่อจะให้รู้ว่าเรามีหลายกล้องนะครับอันนี้ ท่านอย่าเพิ่งรำคาญนะครับอันนี้ทำหนังถึงเขาถึงต้องทำกันเป็นปีนะครับ เอานิดเดียวเราไปต่อกัน นี่ช่วงจะต่อช่วงที่ผิดเราไม่เห็นเขา นะอันนี้คือเบื้องหลังผมถ่ายทำให้ดูทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็เป็นตอนที่จะปิดรายการ สมมุติในเรื่องนี้เรามีแค่3ช็อตท่านต้องไปทำอย่างนี้นะครับ ส่วนผังต่างๆการวางกล้องยังไงเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีนึง นี่ก็เป็นฉาก เป็นขนาดภาพ long shot นะครับ ผมจะปิดแล้ว เมื่อปิดก็จะต้องนับ ขานไปในนี้ว่าช็อตที่3 take ที่1 5 4 3 2
หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะได้เป็นแรงบันดาลใจเพื่อนๆที่เข้าร่วมหลักสูตร ผลิตคลิปจากสมาร์ทโฟนนะคะ พบกันในคลาสทางซูมค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ
ครับ ขอบคุณมาก จะได้ยินเสียงคัดไหมฮะ เสียงต่างๆเราจะต้องบันทึกไว้เสมอ เพราะว่าเวลาไปตัดต่อเราจะได้เห็นว่าเราจะหยุดภาพตรงไหนเริ่มตรงไหน อันนี้ก็เป็นเรื่องของ เบื้องหลังการทำงาน ปกติจะไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าท่านต้องเรียนออนไลน์ เรียนในซูมเราไม่ได้ไปฝึกในชั้นเรียน นั้น พวก ถ้าท่านมีเพื่อนเราก็เรียน2คนได้ แต่อันนี้เราเรียนเดี่ยวเพราะว่าโควิดมานะครับ ก็หวังว่า คลิปที่ทำไปนี้ วันนั้นท่านจะต้องเอามาตัดต่อพร้อมกับผมคือถ่ายไว้เฉยๆยังไม่ต้องตัดต่อนะครับ ผมจะสอนวิธีว่าจะเอาภาพมาต่อกันยังไง นั้นเจอกันใน วันอบรมในเรื่องการเรียนซูมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ